สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Devil May Cry 5 ใน part ที่ 13 นะครับ ตอนนี้ถึง mission ที่ 15 เนื้อเรื่องจะเล่าย้อนไปนิดนึง ตรงจุดที่หลังจากล่วงลงไปพร้อมกัน 3 คนนะครับ แล้วก็แยกทางกันไปอีกรอบ ก่อนไปก็ซื้อท่าเติมแขนกันหน่อย Exceed ขั้น 3 ครับ สามารถชาร์จเกจได้ถึง 3 ขั้น 12,000 ซื้อ แล้วก็ Max Act อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าหลังจากฟันไปแล้วบิดดาบได้ถูกจังหวะแบบเป๊ะๆอ่ะ มันจะได้ทีเดียว 3 เกจเลย ไม่ใช่เกจเดียวละ 45,000 ครับ ซื้อ ใส่ Punch Line ไป แกเบร่า แล้วก็ Buster Arm อีกอันนึงไปเก็บข้างในเอา โอเค พร้อม ไปกันเถอะ let's go
Split up again, huh?
แยกกันอีกแล้วเหรอฮะ ฉันลุยคนเดียวก็ดีกว่าอยู่แล้วล่ะ มา
Crossroads.
ทางแยกไป ทางไหนดีแล้วเนี่ย
Which way should I go?
เดี๋ยวนะ ซ้ายบนมีปุ้งปิ๊ง ข้างล่างมีเลดออฟให้เก็บ ไปไหนดี ขวาร้ายซ้ายดี รอบนี้ไปซ้ายดีแล้วกัน อ่ะ นี่ก็มีปุ้งปิ๊งให้เก็บ แกบราขอบคุณครับ ฮึบ เอ้ย ข้างล่าง อ้าหล่น มานี่ ฮึบ แบดแอส ย่า ปาบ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 เอาตายเหรอโทษโทษโทษ เล่นไปหน่อย ข้างล่างนี่ไม่มีอะไร ฮึบ แขนอีกแล้ว อันนี้อะไรเอ่ย แกโบราเช่นกัน แต่เต็มแล้วอ่ะ ทำไมมีเสียง เก็บของก่อน ทำไมได้ยินเสียงเหมือนมีตัวอะไรแห่ๆอยู่ อ๋ออยู่ข้างล่างครับ แต่ผมจะโดดไปฝั่งนู้นอะ
Riding high.
โอเค อะไรเอ่ย มานี่ เฮ้ย หรือว่ามันจะให้เรา นั่นแหละ โดดไป พาเราไปถึงฝั่งนู้นทีนะ เราก็ไม่ต้องลงไปสู้ให้เมื่อยใช่ไหม แกโบราอีกแล้ว ก็จะว่าไปใช้แกโบราพุ่งไปก็ได้นี่หว่า เนี่ย จะโดดทำไมให้เหนื่อยอ้ายหล่น <laughs> บ้าเอ้ย เยี่ย ปาบ ไม่ต้องชาร์จมานี่ อ๋อ อย่า มีเหรอ เจ้าหัวม่วง ฮึบอึบไปขึ้นต่อไม่ต้องลง เดี๋ยวแกลงแล้วแกชอบหัวร้อนหัวม่วงปาบ นั่นลงมาแล้วเอ้ย ฮึบอย่า ปาบ อย่า ฮึบอึบปาบปาบปาบ หมดยังจ๊ะ ข้างล่างก็ เหมือนไม่มีอะไรนะ ข้างล่างเหมือนเป็นทางแบบว่า ลงมาให้เจอมอนเล่น <laughs> ถ้าเราโดดดีๆเราก็ไม่ต้องสู้ใช่ไหม ซึ่งแน่นอนครับเราก็ต้องเก็บของ แล้วก็กลับ <laughs> เฮ้ยเราเห็นไหมโกออฟอยู่ข้างบน ถามว่าเก็บไปทำอะไรครับไม่รู้ แต่มันมีให้เก็บเราก็ต้องเก็บใช่ไหม ปึ๊บนั่นแหละ แล้วก็ขึ้นบนนี้ปึ๊บ ไป โย่เยี่ย ขอบคุณครับ เก็บมาทำอะไรก็ไม่รู้แหละไม่ได้ใช้เหมือนกัน แล้วก็กลับไปทางเดิม ปึ๊บ จริงๆลงไปข้างล่างก็ได้นะมีที่ให้เกาะ ปึ๊บ โอเค ที่นี่ที่ไหนเนี่ยทำไมมันดูซับซ้อน มีให้เกาะอีกแล้ว มีคนรอต้อนรับด้วยอ่ะ รู้สึกเป็นเกียรติอบอุ่นเหลือเกิน แขนมันเยอะอะใช้เลยได้ไหม ไปเก็บรา อย่า badass โอ้โห ซอกแคบๆอย่างเงี้ยเด้งสนุก โหยังชิงไม่จบ <laughs> หัวร้อนไหม go baby go ป๊าบ เฮ้ยร้อนร้อนมันร้อนมันร้อน อย่าร้อนมากสิจ๊ะ ไอ โดดไม่ขึ้นหน่อยแน่ บังอาจที่สุด นี่ เคลียร์ โดนเลยปะโถ มีรูปปั้น อย่าบอกนะจะบอสแล้ว คงไม่น่ามั้ง ไปทางไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะทางแยกมันเยอะเหลือเกินเราควรจะไปไหนดี อันนี้ขึ้น เหมือนจะเป็นทางที่น่าจะเพิ่งลงมามากกว่า อาจจะเป็น ทางแยกจากตอนแรกแล้วเราก็มาเจอบรรจบกันตรงนี้มั้ง แล้วทางนี้ล่ะ
Sorry, Dante.
โทษทีนะดันเต้
King's
ราชาปีศาจเป็นของฉัน ยังต้องแย่งกันอีกเหรอ ใครอยากมีเหลือง โบ ปันตับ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  ฮึฮึ อย่า ลงไปนอนกับเพื่อนไปนอนด้วยกัน ปั่นคู่ มาเนี่ย ไปชอบบินนักเหรอพี่พาบินให้ก็ได้นี่แน่ อย่า เอาล่ะเจ้าแท่งนี้มีอยู่3ทางเราต้องไปไหนแล้วเนี่ย แขนรอไฮ อ้าวมีอยู่แล้ว โอเคทางนี้มาเก็บของเฉยๆ ปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ ทางมันซับซ้อนดีนะ ปึ๊บ แล้วก็ขึ้นบนนี้ แขนอีกแล้วแขนอะไรเอ่ยรอไฮแล้ว ทำไมแจกรอไฮเยอะจัง หรือมันจะต้องใช้ ทำอะไรอยู่ข้างใน โดนขังเหรอ เยอะ เฮ้ยทำอะไร อย่างง้างพี่ตกใจ ปั่นปั่นปันปั่นปั่น แบดแอส เอาตายเหรอโทษโทษ ไอ้นี่มันพังแล้วมันก็งอกขึ้นมาใหม่เหรอถ้าเกิดว่ามีใครไปยืนอยู่ใช่ไหม เอามีทางลง ใครแห่แห่ ฮัลโหล มีแขนมีแขนมีแขน อย่าชาร์จ ปาบปาบมีแขนแบบนี้พี่ก็ใช้สิจ๊ะ เอ้า หนีได้ด้วย บังอาจที่สุด พี่เสียแขนฟรีเลยรู้ไหม ถึงจะมีให้เยอะก็เถอะ อ่ะเก็บอันใหม่ ทางแยกเยอะมากอ่ะ อันนี้ไปขวา อันนี้ไม่มี แล้วเมื่อกี้มีทางแยกตรงนี้อีก ขอดูแป๊บ โอเคตรงนี้มาเก็บของ แล้วก็หมดละ ย่า โอเคไป ลานกว้างๆแบบนี้ มันต้องมีตัวมาต้อนรับอยู่แล้ว ใครอยากลองของกับพี่ โอ้โหส่งตัวกระจอกกระจอกงี้มา มันจะไปได้อะไรหึ อย่าล้อมพี่พี่ปั่นหมดอะ triple ปั่น เยอะเยอะเยอะ ปาบ Let's get airborne ปาบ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  เย้ บอกเดี๋ยวมันมองไม่เห็นโดนเซ็นเซอร์ ปาบ เฮ้ยอะไรตูดแดง นี่แน่ตูดแตกไปแล้วเหรอ ลงมาเรื่อยๆเลยเฮ้ย หรือว่าข้างบนมันมีอะไร ปัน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  ตูดเขียวตูดเขียวอย่าหิวเพื่อน อย่า ปาบ Sexy style Right high ปาบปาบ มาปั่นกลางอากาศ เย้ ปาบปาบปาบเอาตายแล้วเหรอโถ่เอ้ย บอบบางกันจังอุ้ยหู กูระบอบบางเจอของใหญ่เลย เอาทำไมทำหน้าเซอย่างนั้นล่ะถ้าเซอย่างนั้นพี่ชาร์จนะ พี่ปั่นนะอุ้ยบ้าเอ้ย ระเบิดแขนทิ้ง ไอ้พวกตัวใหญ่ๆนี่จับไม่ได้พวกท่าที่ใช้แขนอะจับอะไรไม่ได้เลย เอาไป Buster on ฮึฮึมาบ ไหนดูซิบัสเตอร์จับได้ไหม ไงล่ะ โอ้โห มันเข้ามาแจมอะ Thank you หรอ Thank you หรอ แขนบัสเตอร์พังเลยบ้าที่สุด นี่เนอะ เซ เซอย่างนี้พี่ซ้ำ ป้าบป้าบ อุ้ย โดนกระโดดใส่อีกโมโหนะ แขนพังหมดเลยอะ ไอ้พวกตัวใหญ่ๆต้องรอมันเซก่อนถึงจะจับได้ ก็เหมือนภาคเก่าๆแหละมั้ง แต่ภาคนี้เวลาจับมันได้ปุ๊บแล้วแบบ โดนสวนได้อะ มีตัวอื่นมาแจมแล้วเสียจังหวะหมดเลยแขนพังเลยอะ แม่น้ำใจงามจริงๆ มาเติมแขนซะหน่อย เอาพันช์ไลน์ไปแล้วก็แกเบร่า แล้วก็บัสเตอร์อาร์มอีกหนึ่งแขนไปเก็บเหมือนเดิม อันนี้รูปปั้นที่2แล้วนะ หรือว่าจะถึงบอสแล้ว แน่แจกแขนให้อะไรเอ่ยทอมบอย ทอมบอย มาใช้เลยแล้วกัน ป๊าบ เฮือ อู้มันดูแบบ powerful มาก ย่าฮือฮือฮือแต่ว่ามันเล่นท่ามากไม่ได้โอ้ต้องเล็งเองด้วยป๊าบป๊าบ <laughs> มันแรงดีจังนะหรือเปล่า ย่าย่า อู้ ป๊าบ เดี๋ยวนะเอาตัวบินบินก่อน ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้เราพาบินเอง เราต้องฆ่ามันช้าแล้ว อย่า alright เวลากดยิงมันต้องเล็งเองอะ ใช้ยากเหมือนกันนะ อันนี้มีทางไปข้างหน้าแล้วก็ แป๊บหนึ่งนะเก็บของก่อน ตรงนี้ทางไปต่อส่วนตรงนี้ ให้เกาะไปไหน มีให้เกาะแล้วก็ต้องลองขึ้นไปดูอะไรเอ่ยทอมบอยแล้วเหรอ งั้นเราลองใช้ท่าไม่ตายของทอมบอยดูดีกว่า อยากรู้ว่าถ้าชาร์จแล้วมันจะเป็นยังไงโอ้โหตัวบินบิน ว้าว ดูเดือดดูเดือด ป๊าบ ท่ามันก็เหมือนเดิมนะยังไม่รู้สึกถึงความต่างอะไร เราก็ต้องเล็งยิงเหมือนเดิม ป๊าบป๊าบ แต่ว่า ไม่เห็นความต่างนะ Get in there อะไรข้างบนอย่าชาร์จ ฮึบ ฮึปับปับ Go baby go Yeah Yeah ใช่ชาร์จอะไรชาร์จอะไร ชาร์จอีกแล้วไอ้นี่ก็ชาร์จ ป๊าบเอา นอนด้วยกัน เอาไม่โดนป๊าบ ลงมานี่ พี่ฟันไม่ถึง มันวุ่นวายเฮ้ยระเบิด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  ตูม อ้าวโดนเพื่อนเฮ้ยไม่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  นั่นไปดึงมันเข้ามาซะงั้น เกือบไปแล้วไง ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย เฮ้ย Blue Orb อ้าวฟันไม่โดน อีกหนึ่งเสี้ยว ขอบคุณครับ แล้วก็ลงนี่ใช่ไหม ที่นี่คืออ๋อ ทางเมื่อกี้ที่เราตรงออกมา อะไรปุ้งปิงข้างบนอ๋ออีกายิงกันอยู่ วีอยู่ตรงนั้น โอเค วีกับดันเต้กำลังไปคนละทางกันเอ้าฟันไม่โดนอีกแล้วไปเร็ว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  เดี๋ยวไปไม่ทัน ปั๊บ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  ปั๊บอย่าหัวร้อน พี่หัวร้อนด้วยคนเดียวLet's get airborne ฮึบ อย่า ปั๊บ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  โอ้พอชาร์จดาบขั้น3ได้แล้วมันแบบท่ามันรุนแรงขึ้นนะ อย่า ปั๊บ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  แรงไฮ เฮ้ยอะไรง้างอย่ามาง้างกับพี่ พี่ตกใจ ปาบ มาอยู่ข้างบนกับพี่ข้างบนมันปลอดภัยที่สุดละ หายตัวจังเฮ้ย ปาบ เฮ้ยมันง้าง จะสวนพี่เหรอเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วโอ้โห my god ระหว่างโดนท่าอยู่มันก็สวนได้ บังอาจ อีกแล้ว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 แล้ว อ้าวตายแล้วเหรอ เคลียร์ ปั๊บ นี่ทางมันชวนหลงหรือว่าผมมึนเองก็ไม่รู้เนี่ย รู้สึกทางมันโยเย ซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้ลูกไปแล้วเหรอ ไม่ต้องแล้วมี3แขนแล้ว รู้สึกถึงปีศาจใกล้ๆทำมาขวางทางฉันขยี้แกแน่ ฉันมาแล้ว ปั๊บ หัดมีสมาธิหน่อยนะสาวน้อย ญาติของสปาด้า แต่แกมันก็เป็นแค่เปลือกเปล่าๆที่ไร้พลัง แกก็อ่อนแอเหมือนร่างกายแกที่เป็นมนุษย์นั่นแหละ เฮ้ย เราเจ๋งกว่าที่เห็นนะ แต่ก็ มีทางเดียวที่จะพิสูจน์ได้นะ ฉันคงจะสนุก แกไม่มีค่าแม้แต่จะเป็นเครื่องบูชายัญด้วยซ้ำ ว้าว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันบอกว่าเป็นญาติของสปาด้าแล้ว ลองมองฉันให้ทันสิ ด้วยตามนุษย์โง่ๆอย่างนั้นน่ะ ใครมีจมูกก็ตามเรื่องนั่นแหละ ตัวเหม็นซะขนาดเนี้ย ตกลงเนโรนี่รู้แล้วเหรอว่าตัวเองเป็นญาติกับสปาด้า ฮึบ มาก เปล่าประโยชน์ จะหายตัวไปไหน โอ้ยมองไม่เห็น อ้าวเซ เฮ้ยไปไหนละ หาไม่เจอไม่เป็นไร ยิงจรวดไปเดี๋ยวมันตามหาให้ จบเกมแล้วโจโนะ รับไปฉันเก็บไว้อย่างดีเพื่อนายเลย ขอบคุณมากวี อุ้ยแขนแตกบ้าเอ้ย บังอาจใหญ่พี่โมโห เอาเซแบบนี้ โดนพี่สิจ้า มานี่ ปาบ ไงอร่อยไหม ยังไม่ยอมลุก ไม่ยอมลุกแบบนี้ เดี๋ยวแกได้ไปนรกแน่ เดี๋ยวนะเมื่อกี้วีส่งแขนมาให้อยู่ไหนวะ ดูท่ามันก็ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะ วิ่งหลบเจอแล้ว ใช้ได้ดีเลยละ แบล็คทัม หยุดเวลา โอ้โหไม่ได้อะ สงสัยต้องหยุดแบบใช้ท่าเลย หยุดแค่ส่วนเดียวมันไม่หยุด ต้องแบบอย่างเงี้ย อย่างนี้แหละมาผมขอพี่ฟันฟรีหน่อย อย่าให้มันเสียของเชียวล่ะ ไม่เสียหรอกแหมเมื่อกี้ใช้ไปแล้ว ทำไมมันดูง่ายๆผิดปกติ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้เฮ้ย ขยันส่งข้ามมิติมาเหลือเกิน มาแล้วข้างบนข้างบนข้างบน แกตายแน่ ไม่โดนอ่ะเฮ้ยคุณผู้หญิงรักษามารยาทหน่อยสิ โอ้โหสุดแบบนี้พี่ชาร์จ โดนไปดิ ชุดใหญ่ กระทืบซ้ำ ตายยัง เรียบร้อย ทำไมแกยังเหลือพลังมากขนาดนี้ ออกมาได้แล้วล่ะ
I guess I owe you
ฉันติดหนี้นายหนนึงแล้วล่ะ นายควรกลับนะ
You should turn around.
ร่างกายนายไปต่อไม่ไหวแล้วล่ะ
Your body's not gonna last much longer. That
ฉัน
I cannot do.
ทำงั้นไม่ได้หรอก
I must go.
ฉันต้องไป ให้ตายเถอะวี
Don't push yourself.
อย่าฝืนตัวเองสิ นาย ต้องพักนะ
You need some rest. I must go
ฉันต้องไป
to where Urizen is.
ที่ที่ยูเรซันอยู่ ทำไมนายถึงต้องฉันขอร้อง
Why? Why the hell do you
นี่คือคำขอสุดท้ายของฉัน
This is my last request. Fine.
ก็ได้ แบบนี้ดันเต้ได้แซงเราไปถึงก่อนแน่เลย โหอาการวีหนักมากแล้วเนี่ย หน้าร้าวแล้วอะ จบ mission ครับ รองพื้นที่ทาไว้เริ่มหลุดมาหมดแล้วเนี่ย next ส่วนตรงนี้ก็เล่าย้อนไปส่วนในเรื่องของดันเต้ครับตอนที่แยกทางกันออกมา
No hard feelings, guys, but
อย่าโกรธกัน เลยนะพวกแต่ว่า
this is my gig.
นี่เป็นงานของฉัน
Trust me, Nero.
เชื่อเถอะเนโร งานนี้มันหนักเกินไปสำหรับนาย แม่ถึงเนโรจะใจร้อนอยากรีบแซงดันเต้ให้ได้แต่ก็ยอมใจอ่อนช่วยวีอยู่ดีเนาะ แต่โอเคเดี๋ยวผมขอจบ part นี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาต่อ mission 16กันใน part หน้าในส่วนของดันเต้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยแชร์ด้วยนะแล้วเจอกันบ๊ายบาย